ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับที่ต้องการจะขายนะครับอีกหนึ่งแปลงนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับตั้งอยู่ตำบลวังตะเคียนนะครับอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จอเลย นะครับเราออกไปด้านนี้นะครับออกไป วิ่งออกไปตามถนนลาดยางเนี่ยนะครับ ไปหกกิโลก็จะเป็น ตำบลวังตะเคียนนะครับ จากตรงนี้ไปสภ.นะครับไปโรงพักวังตะเคียนนะครับระยะทางหกกิโลนะครับ แล้วก็จากตรงนี้ออกไปถนน สามสิบสามนะครับ จากตรงนี้ออกไปถนนสุวรรณสอน สามสิบสามระยะทางยี่สิบกิโลนะครับ และจากตรงนี้นะครับไปถนนสามห้าเก้านะครับ ระยะทางสิบสี่กิโลนะครับ เนี่ยนะครับวิ่งตามรถคันนี้ไปเลยนะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับไม่ได้ติดถนนเส้นนี้นะครับเราจะเข้าจากถนน นะครับเข้าไป ตามทางสาธารณะเส้นนี้นะครับ เข้าไปตามทางสาธารณะ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับตั้งแต่พุ่มต้นไม้ที่มองเห็นนะครับพุ่มนั้นแล้วก็ ที่เป็นสวนยูคานะครับ เป็นสวนยูคานะครับแล้วจะยาวตามถนน นี้เลยนะครับ จะยาวตามถนน นะครับก็คือจะจะจะยาวตามเลียบถนนไปนะครับแต่จะมีที่ของเพื่อนบ้านเนี่ยคั่นไว้นะครับเป็น ก็คือที่จะยาวยาวตามถนนไปนู่นนะครับแต่ว่ามีที่คั่นคั่นคั่นอยู่ นะครับ ถ้าเราไปนี่นะครับก็จะไปออก ตลาดศาลาลำดวนนะครับไปสระแก้วนะครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวนะครับตรงนี้ นะครับเดี๋ยวบัตรให้ชมรูปแปลงก่อนนะครับก่อนที่จะพาไปเดินชมพื้นที่นะครับ ขออนุญาตวางนิดนึงนะครับ นี่นะครับรูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้ นี่นะครับ แปลงที่จะขายนะครับก็คือแปลงนี้นะครับ เราจะลงมาจาก ถนนลาดยางตอนนี้บัตรอยู่ตรงนี้นะครับลงจากตรงนี้มาถึงเนี่ย ประมาณสักร้อยกว่าเมตรนะครับ แล้วด้านหลังก็จะมีทางเช่นกันนะครับแต่ด้านหลังเนี่ย ประมาณสัก เจ็ดแปดสิบ เมตรเท่านั้นนะครับอันนี้จำลองขึ้นมานะครับแต่ มันจะมีทางซ้ายและขวาเลยนะครับสองฝั่งอย่างเงี้ยนะครับรูปแปลงจะยาวแบบนี้ แปลงที่เป็นล็อกเนี่ยนะครับล็อกละสองไร่สามไร่เนี่ยนะครับเขาเป็นของ เพื่อนบ้านคั่นอยู่นะครับของเราไม่ได้ติดถนน แต่จะติดซ้ายขวาเนี่ยนะครับ นะครับลงด้านนี้ก็ประมาณสัก เจ็ดแปดสิบเมตรนะครับแต่ด้านนี้ประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับ เขาขายพร้อมยูคาเลยนะครับตรงนี้ ยูคาก็เกือบจะตัดได้แล้วนะครับยูคา นะครับ ที่มองเห็นหลังคาแดงๆก็คือเพื่อนเพื่อนบ้านนะครับมีเพื่อนบ้านตลอดเลยนะครับ แล้วก็ห่างร้านค้าร้านของชำประมาณสัก สองสามร้อยเมตรนะครับของเราก็จะยาว ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ยาวไปหาถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับนู่นล่ะจนอยู่ตรง ตรงกับรถไถนะครับที่เขาไถอยู่นะครับเกือบถึง ทิวต้นยูคานู่นเลยนะครับนั่นน่ะ นะครับทิวต้นยูคาที่มองเห็นนะครับ ความยาวจะไปถึงนู่นเลยนะครับประมาณสามร้อยกว่าเมตร สี่ร้อยเมตรได้เลยนะครับยาว เนื้อที่สิบแปดไร่ นะครับเนื้อที่สิบแปดไร่เต็มนะครับ สิบแปดไร่เต็มขายพร้อมยูคาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับคุณพี่เจ้าของนะครับที่มาแจ้งราคาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ คุณพี่เขาตั้งราคาไว้ไร่ละแสนแปดนะครับขายพร้อมยูคาไปเลย นะครับ ก็ลงมา ตามถนนสาธารณะเนี่ยนะครับประมาณสัก ร้อยกว่าเมตรนะครับ เนื้อที่สิบแปดไร่ เป็นสวนยูคายูคาตอนแรกนะครับ ยูคานี่เขามาปลูกไว้แล้วเขายังไม่ได้ตัดนะครับ อยู่ตำบลวังตะเคียนนะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ แต่หมู่บ้านตรงนี้เขาเรียกบ้านอะไรไม่แน่ใจนะครับมันมีสองหมู่บ้าน มีด้านตะวันออกแล้วก็ด้านตะวันตกทางเนี่ยนะครับสองฝั่ง คุณคุณท่านใดนะครับที่มองหาที่ทำสวนนะครับ ตรงนี้น่าจะเหมาะเลยนะครับ นี่นะครับคือตรงนี้เลย เป็นที่เนินนะครับเป็นที่เนินโคกนะครับ เป็นที่เนินโคก สวยเลยนะครับตรงนี้ นี่นะครับ ถึงมุมป่ากระโพดตรงเนี้ยนะครับเนี่ยตรง ริมปวกเนี่ยนะครับหลักเขตแดนนะครับแล้วก็ยาว เข้าไปนะครับ ยาวเข้าไปด้านใน แล้วอันนี้ก็ยาวนะครับมาตามทิวขอบป่ากระโพดเนี่ยนะครับไปถึงริมตรงนั้น แล้วก็หยักออกมาเนี่ยนะครับหยักออกมาตรงนี้แล้วก็ยาวเลยนะครับ เนื้อที่สิบแปดไร่เต็มนะครับสิบแปดไร่เต็ม คุณพี่เขาตั้งราคาไว้ไร่ละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ราคานี้พร้อมโอนทุกอย่างเลยนะครับ ด้านในเข้าไปก็จะมี คนนะครับมาตัดไม้นะครับยูคากันนะครับ นี่นะครับ เป็นที่เนินอย่างนี้เลยนะครับ ราคาแสนแปดเนี่ยนะครับเขายกยูคาให้ไปด้วยเลยนะครับขายพร้อมยูคานะครับเป็นที่เนิน เป็นที่โคกอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเขาบอกว่าแรงๆหน่อยเขาจะมาไถแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นที่เนิน ที่โคก ลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับยูคานี่ก็ โตแล้วนะครับก็ อีกสักปีหนึ่งก็น่าจะตัดได้แล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ เนี่ยนะครับ ประมาณหน้าสามแล้วนะครับหน้าสองหน้าสามแล้ว นะครับกำลังถอดกิ่งเลยนะครับ เขาขายพร้อมยูคานะครับที่ทางคุณพี่เจ้าของนะครับอ่า ต้องการจะขายเอาเงินไปแบ่งลูกนะครับลูกชายสามสี่คนนะครับ ต้องการจะขายเอาเงินไปแบ่งลูกแล้วก็ใช้หนี้ใช้สินเขานะครับ ที่ทางคุณพี่เจ้าของแจ้งมาแบบนี้นะครับเนี่ย นะครับยูคาสวยเลยนะครับขายพร้อมต้นยูคาไปเลย นี่นะครับ ยูคาก็เป็นยูคาที่ปลูกนะครับเพิ่งมาปลูกนะครับไม่ยังไม่ได้มีการตัด นะครับเป็นยูคาปลูกตอแรกนะครับอันนี้ นะครับเนื้อที่สิบแปดไร่เป็นที่โคกอย่างนี้เลยนะครับเป็นที่เนิน โคก เสมออย่างนี้นะครับ นี่นะครับ รูปแปลงก็จะหยักอย่างนี้นิดนึงนะครับก็คือตามทิว แปลงข้าวโพดนะครับมา ไปนี่แล้วก็หยักออกไปนู่นครับ แล้วก็ตัดตรงไปนู่นเลยนะครับยาว ที่มองเห็นนะครับยาวไปนู่นเลย นะครับยาวไปนู่นตามตามทิวร่องยูคาเนี่ยนะครับก็ นี่นะครับ ยาวๆอย่างนี้เลยนะครับถ้ามาไถนี่เตียนเป็นที่ลูกรังสวยๆเลยนะครับ ราคาไร่ละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ส่วนราคานี้นะครับมาต่อรองหรือยังไงก็มาคุยกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ คุณพี่เขาต้องการจะขายนะครับ ราคาก็เขา แจ้งมานะครับยังลดหย่อนได้ต่อรองกันได้นะครับแต่จะได้มากได้น้อยก็ต้องมาคุยกับ คุณพี่เจ้าของนะครับ บัตรก็มานำเสนอให้ พี่ๆเพื่อนๆนะครับคุณคุณได้รับชมนะครับ ได้รับชมพื้นที่นะครับ ส่วนเรื่องราคาก็มาคุยกับเจ้าของเลยนะครับ ตั้งอยู่ตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี นะครับเนื้อที่สิบแปดไร่เต็มนะครับ นี่นะครับ มาอยากมาตรงนี้แล้วก็จะไปหาตรงต้นยูคาสูงๆนะครับมันจะมีหลักเขตหลักแดนอยู่ พอไปตรงนั้นแล้วก็ยาวเลยนะครับยาวตามแถวยูคาไปนู่นเลย นะครับ ความยาวน่าจะอยู่ ประมาณสี่ร้อยเมตรได้เลย นะครับ ประมาณสี่ร้อยเมตรนู่นเลยนะครับถึงนู่นเลย ถึงทางอีกเส้นหนึ่งนะครับลงจากถนนลาดยางมาฝั่งนู้นก็ได้นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้า จากตรงนี้นะครับไปสี่แยกกบินทร์บุรีนะครับจากแปลงที่ดินแปลงนี้ไปสี่แยกกบินทร์บุรีระยะทางยี่สิบแปดกิโล นะครับออกไปถนนสุวรรณสอนเส้นสามสิบสามนะครับ ไปออกตรงแยกหนองสังนะครับตำบลบ่อทองนะครับจากตรงนี้ออกไปยี่สิบกิโลนะครับ ออกไปถนนสามห้าเก้านะครับตรงแยกวังท่าช้างนะครับจากตรงนี้ออกไประยะทางสิบสี่กิโลนะครับ แล้วก็ออกไป โรงพักวังตะเคียนนะครับ ไปตลาดวังตะเคียนจากตรงนี้ออกไประยะทางหกกิโลเท่านั้น ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดิน แปลงนี้นะครับถ้ามา เปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกิโลนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดกิโลนะครับ ชลบุรีนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบแปดกิโลนะครับถ้าท่านเดินทางมาจากชลบุรีนะครับ เป็นที่โคกสูงเลยนะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าท่านเดินทางมานะครับเปรียบเทียบจากฉะเชิงเทรานะครับแปดริ้ว หนึ่งร้อยสิบกิโลเท่านั้นเองนะครับไม่ไกลนะครับ หนึ่งร้อยสิบกิโลนะครับ ความกว้างของ อ่าหน้าแปลงนะครับตั้งแต่ทิวป่ากระโพดเนี่ยนะครับยาวไป อีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับหน้ากว้างประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ หน้ากว้างติดถนนสาธารณะหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็ยาวยาวไป อ่านู่นนะครับยาวไป น่าจะอยู่ประมาณสามสี่ประมาณสี่ร้อยเมตรได้เลยนะครับ หน้ากว้างหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรแล้วก็ยาวไป ประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะกว้างอยู่ประมาณ อ่าประมาณแปดสิบเมตรนะครับด้านฝั่งนู้น นะครับรูปแปลง อ่า ด้านด้านปลายด้านฝั่งตะวันออกก็นู้นนะครับก็จะแคบกว่าด้านด้านนี้นะครับจะแคบกว่า นะครับคุณคุณท่านใดที่มองหาที่ก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ โฉนดคุดแดงนสสี่จอนะครับโฉนดพร้อมโอนนะครับทางคุณพี่เจ้าของต้องการจะขาย ส่วนราคาก็มาลองต่อรองเอานะครับเขาขายพร้อมยูคานะครับเขาแจ้งไว้เมื่อกี้นะครับไร่ละแสนแปด ขายพร้อมยูคาส่วนราคานี้ก็ลองมาต่อรองกับคุณพี่เจ้าของได้โดยตรงนะครับบัตรไม่ได้บอกเผื่อใดๆทั้งสิ้น นะครับบัตรแจ้งราคาเจ้าของเลยนะครับ คุณคุณท่านใดพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่มองหาที่ก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน นะครับ ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ นะครับ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จ นะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยกันทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอให้น้ำลดเร็วๆนะครับพี่น้องก็เดือดร้อนหลายๆท่านนะครับญาติพี่น้องนะครับ นะครับก็ เดือดร้อนนะครับเพราะว่าน้ำท่วมนะครับ ก็ขอให้น้ำลดไวๆกันแล้วกันนะครับขอเป็นกำลังใจให้ นะครับสู้ๆไปด้วยกันนะครับ นี่นะครับยาว ตามทางสาธารณะไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ หน้ากว้างหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร ลงจากถนนลาดยางนะครับที่มองเห็นลงมาประมาณ อ่าร้อยกว่าเมตรนะครับแต่จากมุมกล้องก็จะดูไกลนิดนึง นะครับไฟฟ้าก็ต่อลงมาประมาณร้อย อ่าประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับลงตามทางสาธารณะเนี่ย นะครับ จากเสาต้นนั้นลงต่อมาก็ประมาณ สามเสาก็ถึงแปลงเลยนะครับ ทำบ้านสวนนะครับปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับทำบ้านสวนได้เลยนะครับตรงนี้ นะครับ วันนี้นะครับบัตรขอ อวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับมีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาทุกท่านนะครับ ถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบัตรก็ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็อันนี้ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบ ที่ดินสิบแปดไร่อยู่ที่ตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ลงจากถนนลาดยางมาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร ห่างไฟฟ้าอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ แต่น้ำประปานะครับไม่แน่ใจว่า อ่า ผ่านมาหรือยังนะครับ จะมาฝั่งนี้หรือจะมาฝั่งด้านถนนฝั่งนู้นก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเพื่อนบ้านเขาก็ใช้น้ำประปากันนะครับ ก็คุณคุณท่านใดที่มองหาที่ก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ สำหรับวันนี้บัตรขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีครับ